เย่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบครับ มาสตู พับเพียว ก็ วันนี้มีถ่ายงานลูกค้า อืม วันนี้มีถ่ายงานลูกค้าครับ ลูกค้าจะมาแต่งหน้าก่อน นัดถ่ายตอน บ่าย แต่มา standby เก็บของนู่นนี่นั่นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง อยากมา standby เนิ่นลงนานเนิ่นๆแล้วก็ โชคดีที่มาก่อน เพราะ แบตแฟลชยังไม่ได้ชาร์จ แล้วก็จะมานั่งเคลียร์งาน พี่ไนท์พี่กิฟต์ แล้วก็พี่เมษา พี่เจด้วย เพราะ เป็นเหมือนกันไหมถ้าเกิดสมมติว่าต้องเคลียร์งานอะไรที่บ้านอ่ะ แล้วคืองานอ่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้รีบ condition แบบนี้นะ ความขี้เกียจมันจะมุดเข้ามาในตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เอานะอย่าบอกนะ แล้วกูก็ลืมเมาส์ เมาส์ใหญ่ไม่เป็นไร มีเมาส์เล็กอยู่ ลืมที่ไหนเออ เออ ไป นั่งทำงาน เมาส์อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ นี่งานการวันนี้งานการวันนี้ เสร็จงานแล้วครับกลับบ้านได้แต่ ที่เลือกไม่ถ่ายแบบไม่ไม่ถ่ายวิดีโอตอนที่ถ่ายแบบคุณน้องไปด้วยเพราะว่า คุณน้องเป็นลูกค้า <laughs> เป็นลูกค้าแบบ real ลูกค้า walk in เลยอยากให้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับเลยไม่ได้กดถ่ายวิดีโอมา แต่ดูผลงานได้ตรงนี้ บอกเลยว่า very good อ่ะเก็บของเต็มกลับบ้าน ถึงบ้านเรียบร้อยครับ อืม วันนี้ถ่ายลูกค้า private นะครับคุณลูกค้าน่ารักมาก ก็ เดี๋ยวนั่งทำเลยนะครับนั่งทำเลยแต่ว่ามีเรื่องแอบเมาส์คือตอนแรกคุณคุณลูกค้าอยากจะถ่ายหน้าตอนนี้เก็บไว้แค่นั้น จองสตูครึ่งวันแต่จะถ่ายแค่ชุดเดียวฉากเดียว เราแบบฮะ ทำไมเอาแค่นั้นน่ะ เขาบอกว่าเอาก็เลือกได้แค่สิบห้ารูปก็ชุดเดียวก็พอ ก็เลยแถมไป แถมแถมไปจุกๆ เยอะๆ เน้นๆ นะครับ ยังไงก็ถ้าใครอยากถ่ายรูปสตูดิโอ clean clean ใสๆ เกาๆ หรือมี ref มานั่งคุยกันก็ส่งมาได้ครับที่เพจ นี่ นะพระเพียวสตูดิโอหรือ นี่ สามสิบสองสตูดิโอ ผมถ่ายเหมือนกันทั้งสองอันนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าสนใจยังไงมาคุยกันได้ ส่วน สามสิบสอง สตูดิโอเนี่ยจะพิเศษคือคุณสามารถถ่ายสัตว์ได้ด้วย ถ้าเกิดอยากจะถ่ายสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้อง นั่งทำเลยดูทรงแล้ว อยากอยากปั่นให้ ให้จบเลยเพราะว่า รูปหลายๆรูป ค่อนข้าง ใช้ใช้เขาเรียก เอ่อ คือมันไม่ยากเว้ยเออมันไม่ยากแต่ว่ามันค่อนข้างใช้ความ ละเอียด นิดหนึ่ง นะ แอบให้ดูหน้าลูกค้าไกลๆผมว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะกรี๊ดกราด เฮ้ยพอแล้ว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 ไม่ดูเยอะไม่ดูเยอะไม่ดูเยอะ พอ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 ไม่ให้ดูเยอะดูแค่นี้พอเออ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวนั่งทำงานก่อนนะครับวันนี้ฟุตเทจระหว่างวันก็ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่า <coughs> privacy เนาะเราอยากให้ คุณลูกค้ามีความเป็นส่วนตัวแล้วก็สบายใจในการถ่ายรูปมากที่สุดนะครับส่วนที่คุมเบาะอันนี้ก็ไม่ใช่ลายประเทศตัวกูเองนะครับ ไม่ใช่ลายของอันดาซีแต่อย่างใด ไปทำงานเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวทักทายกัน